มันเป็นอสูรหอยสังกบดานเพื่อรอ พระพรหมธาดานำคัมภีร์พระเวท มาวางไว้แล้วก็ลักตัวไปทีนี้จริงๆอ่ะ
ค
พระพระพรหมธาดาเหาะมาจากพรหมโลก
อ๋อ
ทีนี้
อ๋อออกมา
วันนั้นไม่ได้ดูภูมิอากาศไม่ได้ดูสภาพอากาศ
ำอ๋อมันเป็นยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย
เออ ระหว่างพรหมโลกกับโลกมนุษย์นี่มันไกล
เออ
ท่านก็เหาะมาตุมตุมตุมตุ
อ๋อ
ตุ้มตุ้ม
มตุมตุมตกหลุมอากาศ ตกหลุมอากาศ
แกเหาะเหาะมาหรือเปล่าเครื่องบิน
เอ้ยเหาะมา
มีหลุมอากาศด้วยเหรอ
เออแล้วหอหอหอยาหอการบินอ่ามีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
เออบอกว่าไง บ้าใครไปบุกรุกก็ท่านหองท่านมา
ไป เออไม่
มันรู้ได้ยังไงเรา
ก็เขาเขาสื่อสารให้ท่านว่า
ไปผ่านน่านฟ้าไหนเขาถึงบอกว่าบุกรุก
ผ่านนะ ฮะ
ไปผ่านน่านฟ้าไหนมา
ไอ้ฉนวนกาซา
โอ้โหไปใจอ้อมไปแก
อ่าขอให้เลี่ยงขอขอให้เลี่ยงไปทางเอเชียให้เลี่ยงไปอาเซียนเลี่ยงไปอาเซียนอ๋อ
ให้เรียกมาทางอาเซียน
แล้วท่านทำไง
เออ
อ๋อ
พระผมท่านทำยังไง
มัน ก็ผ่านบ้านเราผ่านเมืองไทย
อ๋อ
ที่เราอยู่เนี่ย
อ๋อ แล้วเนี่ย
แล้วไงต่อ
เหนื่อยท่านก็เหนื่อยขาเป็นตะคริว
อ๋อเหาะ
ขาเป็น
อะไรเหาะขาเป็นตะคริวเลย
เหาะไงเหาะเหาะไง
เออ
เหาะท่าไหนวะขา
แล้ว ขาเนี่ยอย่างเดียวเลย
ทำไมอย่างเงี้ยหรอ
เออแล้วเหงื่อท่านก็เต็มกายท่านก็อยากจะ อาบน้ำให้สบายสบายนี่เหาะมาปุ๊บ
อ้าว
ปึ๊บ
ถึงชะอำ
ฮะ
เหาะถึงชะอำ
ก็ไปไปลงชะอำเหรอ
เหาะ
เออ
มายังไงวะผ่านชามได้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันไอเส้นทางบินมันมันผ่านทางนั้น
ผ่านชะอำ
อ๋อ
เออเห็นคน เห็นคนเล่นน้ำมันเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อแล้วท่านทำไงท่านทำไง
ท่านก็อยาก relax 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 อยากจะพักผ่อน
แล้วทำไงพักผ่อนทำไงอ่ะ
เออก็ไปแสมสาร
ชะอำมีเลยแสนสาร
มันไปนิดนึง
เลยไป
อ่
อ๋อ
หน่อยเลยไปหน่อย
าสงัดคนสงัดคน
อ่ะตรงนั้น
อ๋อไม่มี
คนเงียบ
อ่า
ใครมันเงียบ
กว่าเงียบกว่าเออ
อ่าก็เลยเอาท่านก็เลยเอาคัมภีร์วางวางแล้วก็ผัดผ้า
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเมื่อกี้เขาไม่ได้ทำท่านี้นะ
ฮะฮะ ฮะ
ไม่มี
เอ้ยนี่มันละคร
อ๋อ
อ่าท่านมาผัดผ้า
อ๋อจริงๆพระพรหมผัดผ้าท่านี้เหรอ
อ่าแล้วก็ปุ๊บท่านก็อยากจะสนุกอะ
อ่า
อ่า
ไปเช่าห่วงยาง
บ้า
ฮะ
ไหนบอกว่าไปตรงที่มันไม่มีคน
ไม่มีคนอะ
มันจะไม่มีร้านห่วงยางให้เช่าเลยเหรอ
เราไปเช่าห่วงยาง
มันมีอยู่ร้านหนึ่งไอ้มันมีอยู่ร้านหนึ่งอ่า
โอ้โห อุตส่าห์แกก็ไปไม่ได้นะ
อ๋อ ตรงตรงลงลงในห่วงยางอีกที
ลงในห่วงยางแล้วก็แต้ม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 
เล่นน้ำเล่นน้ำ
สดชื่นเล่น
อ่า
เลย
น้ำ
ทีนี้มันมีไอ้ไอ้สังขะอสูรเนี่ย
อ่า
มันอยู่ใต้บาดาลมันคอยมองแล้วเห็นไหม
อ่า อ่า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 
มันก็เลยใช้ butterfly giant
ใครว่า Butterfly Giant
butterfly แปลว่าอะไร
Butterfly Butterfly อะไรวะ
ผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อผีเสื้อ
อ่า giant
ยักษ์ไง
เออผีเสื้อยักษ์เออจริงๆท่านเนี่ย
แก แกนี่ไปโขนประชาคมอาเซียนบ่อยเลยเนี่ยโอ้โห
เออ เออเกือบจะไป เกือบจะไปปึกเตียแล้ว
ฮะ
เกือบจะไปปึกเตียแล้ว
ไปหาใครก็ไปหาใคร
ไอ้บัตรหมายเมื่อกี้ล่ะ
เออ
เมื่อกี้เป็นใครอ่ะ
ไปลุกล้ำผีเสื้อสมุทร
มันคนละเรื่อง
ฮะ
อย่าเดี๋ยวพระอภัยมณีก็
เขา
เออ
โผล่มาหรอก
เขาอยู่คนละเรื่องกัน
ก็ไปรักไปรักเอา คัมภีร์พระธรรมศาสตร์
เฮ้ยอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยอันเนี้ย
ไปรับนี่นี่พัฒนศาสตร์อยู่ตรงนี้
ก็เพราะเหตุนี้แหละถ้าคัมภีร์นี้หายไปอ่ะ
อ่า
ธรรมศาสตร์ไม่เกิด
โอ้
อ๋อ
เออ
ว่า
ธรรมศาสตร์ไม่เกิด
พระคัมภีร์อะไรพระธรรมศาสตร์
เออ
ลักไปเหรอ
เออมันเป็นคัมภีร์ที่สอนหลักธรรมแก่มนุษย์โลก
อ๋อ
เออ
แล้วแล้วมันตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ราชดำเนิน
ฮะ
ราชดำเนิน
ตรงไหน
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใส่พานท่านเห็นไหม
ไอ้ที่มันรับจากคนโน้น
ฮะ
ใคร
คนละอันกัน
ใครก็จะลักไปได้มันเลิกเถอะ
เออ อะไรอ่ะ
มันใหญ่ขนาดนั้นใครจะเอาไป
มันคนละอัน
นั่นครับกูไม่รู้มาคัมภีร์เหมือนกันนะ
ได้ อ๋อ
เองเห็นไหมล่ะคุณผู้ชมพระพระภูมิธาดาออกมานั่งมือออกมานั่งวิมานเห็นป่ะ
เห็น
คัมภีร์ใส่พานไว้อ่ะ
อ่าใส่พาน
ใช่ใช่ใช่
นั่นละเขาเรียนแบบพระพรหมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มันทีมีที่มาที่ไป
เออ เออเออ
แล้วใครมาลักไปนะไอ้ปัจจฟาใจแอนใครนะไอ้พี่ใช่ไหม
เออ
ลักลักลักคัมภีร์เลยเหรอ
เออ
เอาแล้วลักไปไหนอะ
รับไป กลืนให้กับสังหาศูนย์กลืนไปในท้องแล้วก็ลงไปใต้บาดาล ขนาดท่านอธิบดีไปขอคืนมันยังไม่ให้เลยอ่ะ
โอ้ยไอ้นี่มันไม่รู้ไม่รู้อยากได้อินหน้าผม
เออ เออ มันยังไม่ให้เลยอ่ะมันบอกว่าอยากได้อธิบดีฟ้องเอา
โอ้โห
มันท้ามันท้า
มันพูดกันอะไรเหรอ
เออ
ไอ้ตัวนี้มันร้าย
มา
เออเออ
ไม่ใช่สังกะสน
ใคร
ไอ้คนทำบท
คือ
มาคนเดียวเลย ทำไม
กูเป็นเบื้องหลัง ฉันก็เป็นเบื้องหลัง
แล้วใครเบื้องหน้า
เรื่องทุกอย่างมาจากครู
อ่ะไม่ใช่มาจากข้า ไม่ใช่มาจากข้า
มาจากใคร
มาจากจำปากร เออพี่อยากได้อย่างนี้พี่อยากเอาอย่างนี้พี่อยากเอาอย่างนี้พี่ครับพี่พี่ไม่นึกถึงเลยว่ามันจะไปได้ไหมเออน่ารักพี่ว่าได้
เออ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  เออ เอ
เอ
อ
อเออ
แกว่าได้ทุกอย่างก็ต้องได้
ทุกอย่างต้องได้
เออ
เออ
กู กูตามเขาหมดอ่ะ
แกเขาเรียกว่าหนังหน้าไฟหนังหน้าไฟ
ฮะเออกูพวกนายอิน
อ๋อ รักตอนนี้สังกสุนรักไปแล้ว
รับไปแล้วรับไปแล้ว
อ่ะแล้วจะเอาคืนได้ไงอ่ะ
เราต้องไปกราบกราบทูลพระอินทร์ กราบทูลพระอินทร์ให้องค์อินทร์เนี่ยซึ่งเป็นบอสเราเนี่ยบอสเรา
แล้วอยู่ที่ไหนท่านอยู่ที่ไหนครับคุณพระอินทร์เนี่ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เออ
แล้วเราจะไปกราบทูลที่ไหนยังไงอ่ะ
เอาแล้วที่วิมานไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
แน่นะ
เออ
ไม่อยู่ไม่อยู่
กูรู้ว่าท่านถ้าวิมานไม่อยู่กูรู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
เขาอยู่ที่ไหน
อยู่หน้าศาลากลางกรุงเทพมหานครเนี่ย
อยู่อยู่กับใคร
ลงช้างอยู่เนี่ย
เขาไปทำเขาไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
ฮะ
เขาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรที่นั่น
ดูแลลานคนเมือง
เขาเป็นสัญลักษณ์ตอนนั้นเขาเป็นสัญลักษณ์
เหรอ เหรอ
ใช่ตอนนั้นนั้นนั้นนายท่านเหรอ
เหรอเออ
เออ
นายท่านใช่ไหม
อันนั้นนายนายพวกเราตรง
เออ
นายฉันอยู่ตรงนี้
นู้นน่ะ ใคร
พระอินทร์นายเรานายข้า
เออแต่พระพระอื่นนายฉัน
เอาไม่ได้ขึ้นไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระอินทร์เหรอ
พระอินทร์นะ ไม่ได้ขึ้น
เออ
เอาแล้วนายเป็นใครอ่ะ
อธิบดีนายฉัน
กูกลับแล้วนะกูกลับแล้ว
นายเราด้วยกันนี่แหละ
ฮะ
บอกได้ไหมให้เอาคืน
อะไร
เอาอันอันคืนเนี่ย
ไปเจรจาแล้วไม่ยอมสังอาสูรบอกว่าอธิไปไปก่อนอธิบดีไปก่อน
หลังนี้เราจะทำยังไงอ่ะต้องไปทูลพระอินทร์
ฮะ อธิบดีไม่ได้ไปคนเดียวด้วย
ไม่ได้คุณจะแปลใคร
ไปกับใคร
ไปกับภริยาท่าน กะกะเอาความอ่อนหวานของภริยาไปเจรจา
อ๋อโอ้สังกสูรนี่มันใจจืดใจดำนะขนาดท่านมาขอมันยังไม่ให้
เออ
ไม่
เลย
เออ
ให้อ่ะสิ
โอ้โห
ถ้ากูรู้อย่างนี้แล้วกูแต่งงานกูไม่ใช้สังรถกูหรอก
เดี๋ยวเขามีบอกด้วยเขามีบอก
เออ เอางี้ เราไปทูลพระอินทร์ดีกว่า
เออเราต้องไปหาพระอินทร์
เราต้องไปหาองค์อมรินทร์เออเราต้องขึ้นสะพานอมรินทร์ไป
ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอก
ไปต้องไปขนาดนั้นไปเฉยๆก็ได้
อ่ะ อ่ะไปงั้นเราฝ่ายองค์เทวอะ
ไป เดี๋ยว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  ต้องพากเลยเหรอ
โขนต้องภาค
อ๋อ
โบราณจารีตประเพณีต้องเคร่งครัด
อ๋อได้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 
อ๋อ
ฝ่ายองค์
เออนานๆจะพากทีต้องฟังไว้เนี่ยเรื่องตั้งใจ
อ่าเออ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 
เออใช่
เป็นคนสอนฉันตั้งแต่เด็กๆ
เออเออ
อ่า
เอาต่อต่อต่อ
เออเออ
ฝ่ายองค์เท
พวกเราต้องดูแล้วจดจำไว้มันเป็นหายากเลยหาไม่ค่อย
เออ
เสียงใช่ชั้นครู
มีให้เห็นหรอกใช่
ใช่
เออ
ใช่
ฝ่ายองค์เท
ดูให้ดีจับตาไว้ดิ
เออขอ ขอโทษ
ครับ
สัตว์
เขาหมายถึงสังสัง
ฮะ
พูดไม่ชัดสัง
เออ
หลานหลานมา
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใคร เธอเป็นใคร
หลานครู
อ๋อนี่หอยขม
ให้ใครลูก
เอาทำมาให้ด้วยโอ้
เอาเพื่อนหนีแล้ว
ออกมาทำไมลูก
ทำไมทิ้งกันอย่างนี้ เอา
อ๋อ
ใคร
กูรู้แล้ว
ใคร
ฉันรู้แล้วใครใครไอโดมิตะกับโดเรมอน
ไปรีบไปทูลเถอะ
อ่าไป
ไป
ฝ่ายองค์เทวาทั้งสามองค์ ก็มุ่งตรงเขารำเวที
จบยัง
อ่า
ยัง
อันนี้เหรอ
เพื่อไปทูลประกรณ์เกโอโกสี
ใครนะใครนะ
ให้ ฮะ
ปะโก
ไปทูลใครนะ
ปะกอ
ประกรณ์โกสี
โอ้โห
อ่า
มาก่อนได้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 
กูถามจริงๆกูถามจริงๆแล้ว
องอินองอินปะกอ ฮะ
ฮะ
ใครกล้าหือมั้งอ่ะ
ไม่มีหรอก
เออเอาเรียกประชุมทีมมึงหน้ากันเงี้ย
แก
เออ
แกไม่ได้อยู่ด้วยแกรู้ได้ไงแกรู้ได้ไงไม่ได้อยู่ด้วย
อะไรล่ะ กูรู้กูรู้พอบอกมีประชุมกูลาพักร้อน ปีผาดกูมาเล่นเพลง
เพลงอะไร
แล้วแต่มึง
มีด้วยเหรอ
อ่ะ
มีที่ไหนเพลงแล้วแต่มึง
เอาพี่โอ๊คเพลงอะไร
แล้วแต่ใจกูไปไม่ตีอ่ะ
ไป